แล้วมันจะไปทะลุออกอ่าตรงประปาที่ผมไปฝั่งนู้นอ่ะ เนี่ยถ้าเราเข้ามาเนี่ยเราล็อกล็อกแม่น้ำเส้นเนี่ยมา
เออ
เออแล้วมันจะมีทางไป ชะโดแม่งขิดยังกับปลาบ่อผมมันไม่กล้าตีด้วยเพราะคิดว่าเป็นบ่อเขาด้วย
อืม
แล้วแม่งขิด
ลุก
แล้วแม่งขิด
ลุก โดนโดน โดนแล้วถ่ายคลิปไปด้วยโอ้ย ให้ตีไปตีมาน้องเผลอกัดกันได้โอ้โห มัวแต่คุยกับ แจ็ควรวุฒินะครับ โอ้โห ช้อนเองมันเฟี้ยวสุดวรวุฒิ โอ้โหแล้วคุยกับแจ็คเพลินๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอาการเลยนะครับพอโดนก็โดนเลยนะครับ โดนปลากัดสองตัวนะครับตัวแรกกัดไม่โดนนะ พอมาตัวนี้ก็เรียบร้อยเลย โอ้โหแรงมันดีว่ะ สองโลกว่าน่าจะได้ ยังไม่เห็นหน้าเลยบอกแล้วสองโลกว่า ถ้ามันหลุดนี่ อืมเรียบร้อยนะครับอาการอย่างนี้โอ้ย โอ้ยสุดยอด อืม อุ้ยสองโลกว่านะครับตัวนี้เกือบ สองโลแหละ อืม ได้น้ำหนักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสองโลเจ็ดนะครับผมอืมก็เสียวอยู่นะครับ
Okay.
โอเค นี่ครับโอ้ยสองโลกว่าแล้วมันใหญ่จริงๆนี่ครับผลงานแอร์ไลน์เด็กตกปลานะครับ เป็นเบ็ดสามโอนะครับถ้าเล่นดีๆก็สามารถพิชิต ตัวได้นะครับยังไงก็ฝากผลงานนะครับเจ้าแอร์ไลน์ ตกปลาไปด้วยนะครับ นี่ครับผมนี่ครับ แอร์ไลน์สีเขียว โอเคแจ๋วไปหาแต้มต่อไปกันต่อนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับช่องฟ้าเยอะต่อ Thailand Fishing นะครับแล้วก็ฝาก กดไลค์ที่เพจกบแก้คันให้ผมด้วยนะครับผม พยายามจะหาผลงานดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม